วันนี้ไอซ์มาป้ายยาค่ะเพื่อนๆ ใครที่ใช้ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด อยู่นะคะ มันพอดีสำหรับคุณแล้วหรือยัง ถ้า Deepal ยังไม่พอดีสำหรับคุณ จัดไปค่ะกับชุดโช้คช่วงล่าง Profender นะไอซ์บอกเลย พอดีแน่นอน เพราะว่ามันมีหลายเบอร์มากรุ่นนี้มันปรับ สิบหก ระดับความนุ่มแน่นทั้งหน้าหลัง และเป็นโช้ค strut ใครที่รู้สึกว่ารถของคุณรุ่นนี้ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด นะ ยังรู้สึกเด้งยวบโยนกระแทกข้างหลังนะคะ ขับแล้วเวลาโยกเปลี่ยนเลนหรือเข้าโค้ง แล้วมันไม่มั่นใจนะ จัดไปเลยชุดนี้ค่ะ และตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอยู่นะ จาก สี่หมื่นห้าพัน บาท ลด สามพัน บาท เมื่อจองเพียง สองพัน บอกเลยนะ ตอนนี้แทบจะเต็มกันแล้วนะคะ รีบจองเข้ามาเลย ไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด นะคะ ใส่โช้ค Profender นะ บอกเลย รุ่น FitZ ปรับได้ สิบหก ระดับความนุ่มแน่น ตอนนี้เราใช้กันเบอร์ สิบ ทั้งหน้าและหลังนะเอ้ยขับเข้าโค้งดี มันนิ่งดีแล้วมันก็แบบไม่ร่อนน่ะ คุมรถง่าย ง่ายกว่ารถเดิมๆเยอะเลย จากที่ไป test ที่ศูนย์มาเนาะวัน อุ้ยนี่เจอถนนลาดยางนี่คือละมุนละไมมากเบอร์สิบ ต้องบอกว่ามันดี มันดี มันคือดีพอพอดีอย่างนั้นเลย คันไหนยังดีไม่พอมาเติมโช้คอัพ Profender นะเพื่อนๆ เนี่ย เห็นไหม พื้นที่ไม่เยอะ แต่เมื่อกี้ที่มาเนี่ยคือไม่อันตรายนะ แบบมันไปแบบละมุนเลยเห็นไหมนี่คือเมื่อกี้นี้โยกเปลี่ยนเลนแบบอย่างนี้เลยนะ แต่เหมือนนั่งนิ่งๆค่ะ นี่ไง เห็นนะ มันดี เพื่อนๆ you ซื้อรถมาใส่โช้ค Profender เลยสำหรับดีพอเนี่ยพอดีแน่นอน ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มา test ชอบเบอร์อะไร
จริงๆก็มีหลายเบอร์ครับ มีทั้งหกมีทั้งแปดมีทั้งสิบ
อ่า
ตามความชอบของลูกค้าเลยครับ แต่โรงงานก็จะเซตไว้เป็นเบอร์กลางเช่นเบอร์แปด เบอร์หกเบอร์สิบครับ ก็สามเบอร์นี้ก็จะครอบคลุมนะครับ
อ่า
อยู่ที่ไลฟ์สไตล์การขับรถของแต่ละ
อืม ก็เป็นเบอร์นิยมสุด หลังจากที่ test แล้วนะ ไอ้ว่าเบอร์สิบเป็น feel ที่ขับ firm กระชับ control รถสบาย ไม่เหนื่อย ไม่เหวี่ยง เออไม่ต้องมานั่งนึกว่า เอ๊ะฉันกินอะไรไปแล้วมันจะออกมา <laughs> แต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆ feel ในเมืองนะคะ แล้วแบบขับเบาๆ อยากให้กระชับขึ้นหน่อย แล้วก็ปรับเบอร์นุ่มๆได้ คือตัวเนี้ยข้อดีของมันคือ มันปรับได้หลากหลายเบอร์ มันปรับตามใจเจ้าของรถได้นะคะ แล้วก็พร้อมเปิดจองแล้วที่ TWC AUTOSPORT ค่ะ ตัวปรับปรับง่ายค่ะ ตัวนี้นะคะ เหมือนเดิม รุ่น FitZ เนี่ย เลขน้อยนุ่ม เลขมากแน่น หมุนทวนเข็มคือเลขน้อย หมุนตามเข็มนาฬิกาคือเลขมากนะคะ ก็จะแน่น firm ขึ้นเรื่อยๆ ชอบแบบไหนเลือกได้ เพราะมี สิบหก เบอร์ มันต้องมีสักเบอร์หนึ่งที่ถูกใจคุณนะคะ ข้างหลังก็ปรับง่าย ไม่ต้องไปมุดไปนอนใต้ท้องรถแบบรถรุ่นอื่นๆเขาล้วงมือเข้าไปเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ ตัวปรับอยู่นี่จ้า ดีพออยากพอดีจัดชุดช่วงล่าง Profender ที่ TWC AUTOSPORT ได้นะคะ